รุ่นนี้มาด้วยจุดเด่นคือรูปทรงของเลนส์ที่ไม่ซ้ำกับแว่นกันแดดที่วางขายทั่วไป เพราะบริเวณช่วงที่เป็นเลนส์สายตานั้นเชื่อมกันเป็นแผ่นเดียวคล้ายแว่นตาจากหนังซูเปอร์ฮีโร่อย่างไรอย่างนั้น และยังมีการออกแบบส่วนล่างของเลนส์ให้รับเข้ากับรูปหน้าของคนเอเชียได้อย่างดีเยี่ยม โดยวัสดุตัวเลนส์ทำจากโพลีคาร์บอเนตซึ่งมีความสามารถในการกรองแสงทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีความทนทานไม่เกิดรอยขีดข่วนได้ง่ายรับรองว่าสวมใส่ได้สบายตลอดการตีกอล์ฟจริงๆครับ แว่นกันแดดสำหรับนักกอล์ฟรุ่นนี้มีจุดเด่นในเรื่องวัสดุ โดยมีตัวกรอบที่ทำจากอาเซเตตและไทเทเนียมทำให้มีความแข็งแรงทนทาน แถมยืดหยุ่นได้สูงมาก บิดงอไม่หักง่าย แต่สวมใส่สบายไม่บีบขมับไม่ปวดหัวในส่วนของเลนส์นั้นทำมาจาก พี ซี หรือโพลีคาร์บอเนตคุณภาพสูงที่สามารถกรองแสงได้ดี และช่วยป้องกัน ยู วี เอ และ ยู วี บี ไม่ให้ทำร้ายดวงตาของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังเป็นเลนส์โพลาไรซ์ที่ช่วยถนอมสายตาและปรับแสงได้ดีอีกด้วย แว่นกันแดดตัวนี้มาในลุคสปอร์ตแบบเรียบหรู ทั้งการออกแบบที่ดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยวเข้ากันดีกับการออกกำลังกายที่ใช้ความคล่องตัวสูงโดยเฉพาะการตีกอล์ฟ ตัวแว่นทำจากวัสดุอย่างดีและมีน้ำหนักที่เบา แถมตัวเลนส์มีการเคลือบสีอย่างดี และกันแสง ยู วี ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่หวั่นไหวแม้ต้องออกรอบท่ามกลางแสงแดดอันแสบตา รับประกันคุณภาพด้วยแบรนด์ดังอย่าง ADIDAS แว่นกันแดดรุ่นนี้มาด้วยดีไซน์เรียบง่าย แต่ดูคลาสสิกตัวเลนส์ทำมาจากวัสดุคือ พี ซี ซึ่งน้ำหนักที่เบาและช่วยให้ไม่เจ็บสันจมูก แถมกรอบแว่นยังดีไซน์อย่างดีสอดรับกับรูปทรงของศีรษะได้ดีมาก ทำให้ไม่หลุดง่าย แถมยังมีความทนทานและยืดหยุ่นสูงมาก เพราะทำมาจากอาเซเตตและไทเทเนียมสำหรับด้านการป้องกันแดดรุ่นนี้เป็นโพลาไรซ์เลนส์ที่สามารถกันรังสี ยู วี ได้สูงและยังช่วยตัดแสงสะท้อนได้ดีอีกด้วย สุดยอดความคุ้มค่าสำหรับแว่นกันแดดเพื่อเล่นกอล์ฟด้วยการออกแบบที่ทันสมัยตัววัสดุที่ใช้ก็มีคุณภาพสูงกรอบแว่นยืดหยุ่นได้ดี สามารถถอดขาเปลี่ยนเป็นสายรัดได้ ตัวเลนส์ก็ถอดง่ายแถมทางแบรนด์มีเลนส์มาให้เซตถึง ห้า สีทั้งสีฟ้า สีเหลือง โปร่งใสสีน้ำตาลและที่เด็ดสุดคือโพลาไรซ์สีเทาที่กันแสงได้แบบสุดยอดมากๆอีกทั้งยังมีน้ำหนักเบาใส่สบายสุดๆในส่วนของกรอบก็มีให้เลือกถึงสี่สี ใครชอบสไตล์ไหนก็จัดได้เลยเพราะมาในราคาคุ้มสุดๆครับ รุ่นนี้มีฟังก์ชันที่น่าสนใจหลายอย่าง เริ่มจากกรอบพลาสติกเนื้อดีมีความแข็งแรงทนทานตัวเลนส์กว้างแถมมีกรอบข้างในที่ถอดหรือใส่เพิ่มได้อีกชั้น ช่วยกันลมไม่ให้กระทบกับตาโดยตรง บริเวณขาแว่นสามารถถอดเปลี่ยนเป็นสายรัดศีรษะได้ตัวเลนส์ทำจาก พี ซี ที่กรองแสงแดด ยู วี ต่างๆได้ยอดเยี่ยมมีแถมมาให้ถึงสี่สีคือสีเทาสีโปร่งใสสีเหลืองและสีน้ำตาลแถมยังเปลี่ยนเลนส์ง่ายมากอีกด้วย เหมาะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งทุกประเภท แว่นกันแดดสำหรับเล่นกอล์ฟรุ่นนี้มีดีไซน์ที่เท่และดูทันสมัย ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายและเข้ากับรูปหน้าได้ดี ตัวเลนส์ใช้วัสดุ พี ซี ที่โดดเด่นในเรื่องการกรองแสง ยู วี ได้สูงมากๆ โดยเลนส์นั้นสามารถเปลี่ยนได้ง่ายมาก และทางแบรนด์เขาก็ให้เลนส์สำหรับเปลี่ยนมาถึง สาม เลนส์ สาม สี คือเลนส์สีเหลือง เลนส์โพลาไรซ์และเลนส์แบบไบรท์สะท้อนแสง นอกจากนี้ตัวกรอบแว่นและเลนส์ยังมีความยืดหยุ่นสูง บิดงอก็ไม่แตกง่ายมาพร้อมกรอบอย่างดี ใครอยากได้ความเท่แถมถนอมสายตาตีวงสวิงชัดเจนไม่บกพร่องรุ่นนี้น่าสนใจเลยทีเดียว แว่นตารุ่นนี้เหมาะสำหรับกีฬากอล์ฟและกีฬากลางแจ้งอื่นๆอย่างแท้จริง ด้วยรูปทรงของแว่นที่กระชับกับใบหน้า แถมเลนส์ที่ใหญ่ช่วยกันได้ทั้งแสง ยู วี และลมที่อาจจะเล็ดลอดเข้ามาได้เป็นอย่างดี ในส่วนของวัสดุก็ดีไม่แพ้กันตัวกรอบใช้วัสดุยอดฮิตในการทำกรอบอย่าง ที อาร์ เก้าสิบ ซึ่งมีความยืดหยุ่นและน้ำหนักเบา ตัวเลนส์ใช้วัสดุ พี ซี ซึ่งแข็งแรงทนทานสามารถถอดขาแว่นและเลนส์ออกได้ง่าย แถมมีเลนส์มาให้เปลี่ยนได้ถึงสี่สีใช้งานได้ดีกับทุกวงสวิงแน่นอน รุ่นนี้มีความโดดเด่นทั้งดีไซน์และฟังก์ชันที่เหมาะมากสำหรับการออกกำลังกาย รวมไปถึงการเล่นกอล์ฟ โดยมีการเลือกใช้วัสดุที่แข็งแรงทาน แต่น้ำหนักเบาในการทำกรอบแว่นอย่างกรีล่ามิดแถมเลนส์ที่ทำมาจาก พี ซี ก็มีประสิทธิภาพสูงกันแดดได้ดีที่สำคัญคือ สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ด้วย โดยทางแบรนด์ได้จัดเลนส์มาให้ฟรีถึงสี่สีด้วยกัน เปลี่ยนได้ไม่เบื่อแน่นอน แถมเลนส์ยังป้องกันการเกิดไอน้ำได้ดีทำให้ไม่ต้องกังวลเวลาหวดวงสวิงแน่นอน แว่นกันแดดชื่อดังอย่างดูเบอรี่ ชื่อนี้มั่นใจได้ในความเท่ใส่แล้วใครๆต้องหันมามองในลวดลายที่มีเสน่ห์นี้แน่นอน รวมไปถึงประสิทธิภาพการกันแดด ซึ่งถือว่าก็ทำได้ดีเป็นอันดับต้นๆ ทั้งยังมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบา ช่วยให้สวมใส่ได้สบายตลอดกิจกรรม อีกหนึ่งจุดเด่นของสินค้านี้คือ มีแบบให้เลือกเยอะมากถึง สิบ แบบ ซึ่งแต่ละแบบจะต่างกันทั้งเลนส์และตัวกรอบ ชอบแบบไหนซื้อเพิ่มได้เลยครับ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด